สวัสดียามเช้านะธรรมะยามเช้าครับ มาปลุกยักษ์หลับเช่นเคยนะฮะ <laughs> ยักษ์ตัวนี้แหมสันดานไม่ค่อยดีนะฮะ <laughs> หลับตลอดถ้าไม่ปลุกนี่โอ้โห อืม แบบ ขี้เกียจทำงานมาก <laughs> ก็เลยเรียกว่ายักษ์หลับนะฮะ ซึ่งอยู่ในตัวเรานี่แหละฮะ อืม ก็จะพยายามปลุกเขาให้ขึ้นมา เอ่อทำงานนะฮะในช่วงเช้านะครับ <laughs> ถ้าเรา ปล่อย นะปล่อยปละละเลย มันก็รู้สึกว่าอะไรอ่ะ มัน มันไม่ยอม <laughs> มันไม่ยอมทำงานเนี่ย <laughs> วันนี้ไปใกล้ๆนะฮะบ้านพลครก บ้านขี้ตุ่น นะ ก็ เป็น เอ่อเขาเรียกอะไรฮะ <laughs> เป็นนิสัยแล้วนะฮะปลุกยักษ์หลับ นะปลุกยักษ์ให้ตื่นขึ้นมา ถ้าไม่ปลุกเนี่ยมัน โอ้อะไรกันนักหนา <laughs> ตีห้ากับ ห้าสิบจะหกโมงแล้วนะฮะ ไม่รู้จะทันกันหรือเปล่า ไม่ทันก็ต้องทันนะฮะ <laughs> เดี๋ยวนะครับโอ้อ่ะโอเค เมื่อกี้เปิดไฟสลัวสลัวนะฮะท้องฟ้าเริ่ม มีสี สีส้มๆนะฮะสีขาวๆนะเริ่ม เริ่มจะสว่างแล้วนะครับ อ่า อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา นะ หลายท่าน นะที่เรา ไปทำบุญนะฮะ เขาเรียกว่าบทบูชาพระ พระรัตนตรัยนะครับ อันแรกเลยก็คือ อรหัง อรหังนี่แปลว่าอรหันต์ <laughs> เออ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ นะ นะจะมีอยู่ พุทโธนะฮะมีอยู่สองคำพุทโธกับ อรหัง หรืออรหันต์นะฮะ พุทโธ นะพุทโธก็แปลว่าผู้ตื่นรู้ นะ ผู้ ก็จะสืบเนื่องจากนะพระอรหันต์อรหังอรหังสัมมานะฮะ อรหังก็คือพระอรหันต์ นะ การที่ นะเราท่องเนาะท่องได้แต่เราก็แปลไม่ออก อ่า ซึ่งท่อนแรกนี้ฮะ นะ เรา เอ่อเขาเรียกว่าบูชา นะบทเขาเรียกว่าคาถา บูชาพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย เอ่อพระพุทธ ก็คือพระพุทธเจ้านะครับ นะเป็นผู้ตื่นรู้ นะผู้เบิกบานเนาะ นะ รู้ในที่นี้ก็คือรู้เท่าทัน นะปัญหา รู้เท่าทันทุกข์นะครับ นี่คือ เอ่อพูดกันแบบภาษาบ้านๆ เอ่อเรา คงไม่พูดบาลีเยอะ นะแต่ก็จะแปลมานะขยาย ขยายให้มันเป็นภาษาบ้านๆนะเข้าใจง่ายๆนะ อรหันต์การที่จะเป็นพระอรหันต์ได้นี่ นะ พระพุทธองค์ก็มีเกณฑ์มีกติกาอยู่นะเป็นการบรรลุธรรม นะ ขั้นสูงสุดนะฮะพระอรหันต์ นะ เริ่มตั้งแต่พระโสดาบัน นะพระสกทาคามีหรือสกิทาคามี อ่าแล้วก็พระอนาคามี อ่าแล้วก็พระอรหันต์ นะเป้าหมายก็คือนะ นิพพานนะนิพพานแปลว่าหลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวง นะครับนี่คือความหมาย นะเราต้อง มานั่ง นะฮะหรือว่าศึกษาคำว่าการที่จะบรรลุพระอรหันต์ได้นี่นะพระพุทธองค์ก็มีกติกาอยู่สิบ สิบอย่าง นะภาษาพระเขาเรียกว่าสังโยชน์สิบ นะเราละได้หรือยัง นะเราทำได้หรือยังนะครับสังโยชน์สิบนี่ เอ่อถ้าทำได้ทั้งสิบข้อ นะ ก็เป็นพระอรหันต์ นะเราสังเกตดูเราจะทำได้ไหม นะท่านต้องไปเปิดดูนะฮะสังโยชน์สิบมันคืออะไร <laughs> ถ้าไม่เปิดดูนะฮะ เออเขาก็จะว่าตาโตแล้วโตพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยสังโยชน์สิบคืออะไร เออสังโยชน์สิบก็คือเครื่องร้อยรัดมนุษย์ให้ติดอยู่กับกองทุกข์ทั้งปวงนะฮะ ไม่ยอมให้ไปไหน <laughs> เออห้าข้อแรกนี่ครับ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามนี่ นะถ้าบรรลุได้ นะฮะก็เป็นพระโสดาบัน นะฮะ โสดาบันก็คือผู้ที่ เข้าถูเข้าสู่กระแสธรรมได้แล้วเริ่มแล้วฮะ เออ ถ้าทำข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สาม เออถึงข้อที่ห้าได้ บ้างไม่ได้บ้างนะก็เป็นพระอนะพระสกิทาคามีหรือสกทาคามี นะถ้าทำห้าข้อได้เลยเขาเรียกสังโยชน์เบื้องต่ำแบบหยาบๆนะฮะ เออ นะ ทำได้ห้าข้อก็เป็นพระอนาคามีแปลว่าผู้ไม่กลับมาเกิดอีกแล้ว อ่าชัดเจนนะฮะ เออเราเราเข้าใจความหมายนี้ให้ได้ก่อน อ่าแล้วก็ทำอีกห้าข้อสังโยชน์เบื้องสูง อ่าพระเสขะนะฮะ มีอเสขะกับไม่ <laughs> คือไม่ต้องศึกษาอะไรอีกแล้วนะฮะอ้าวโอ้มาแรง นิมนต์เลยครับผม โอ้โห นะรถรถมุกดาหารฮะรถเหลือง โอ้ระยองระยองมุกดาหาร <laughs> เนี่ยมาผ่านท่าตูม <laughs> นะคุณทำได้สิบข้อ อ่า เอ่อข้อที่หนึ่งสักกายทิฏฐิข้อที่สอง อ่า เอ่อ ไม่สงสัยเนาะอ่าก็เรียกอะไรนะฮะไม่สงไม่ไม่ลังเลสงสัย นะ เอ่อ เดี๋ยวนะฮะเนี่ยเห็นไหมเราจำไม่ได้นะข้อที่สองเนี่ยฮะ คือ ไม่สงสัยว่ามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อ่า เออ เนี่ยถ้ายังสงสัยอยู่ก็แสดงว่าเนี่ยไม่ใช่คนพุทธนะฮะ อ่าตัวที่สามคือศีลศีลพจน์ปามาสคือ คือคือไม่ ทำ เขาเรียกอะไรนะฮะ นอก นอกลู่นอกทาง นะ ศีลพจน์ปามาสก็คือพวก ศีลอะไรที่มันไม่ดีอ่ะนะฮะ นะปลุกเสกเลขยันต์รดน้ำมนต์อะไรนี่ใช่หมดเลยนะฮะ เออ คือไม่นับถือ ศาสนาอื่นนะฮะไม่นับถือศาสนานอกรีต นะ คุณไสยมนต์ดำอะไรนี่ใช่หมดเลยครับผม นะข้อที่สามศีลพจน์ปามาสนะ ไม่ลงรายละเอียดนะครับนะให้ไปศึกษากัน ศึกษารายละเอียดนะฮะให้ ให้เข้าใจด้วยตัวของท่านเอง นะท่านก็จะรู้ว่าอ๋อที่เราสวดกันอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมินะฮะ เออคำสองคำนี้ลึกซึ้งนะฮะพุทโธกับอรหัง อรหัง หรืออรหันต์นะฮะ เออ นะเราท่องได้แต่เราแปลไม่ออก นะเราก็เข้าไม่ถึงธรรมสักทีนะฮะ อืมเราก็จะเน้นเป็นภาษาบ้านๆนะครับ <laughs> วันนี้เอาท่อนแรกเอาง่ายๆกี่นาทีแล้ว แปดนาทีใช่ไหมอืมนะก็จะถึงหน้างานแล้วอีกสักครู่หนึ่งฮะคุยได้อยู่ นะ ก็คือไอ้ข้อที่สิบเนี่ยหินมากนะฮะอวิชชา คือไม่รู้ ไม่รู้ในอริยสัจสี่ จบเลยครับผม นะมรรคมีองค์แปดนี่ ห้ามพูดคำหยาบ นะ เออ <laughs> มรรค ไอ้มรรคแปดเนี้ย เอ่อ สัมมาอาชีวะสัมมาสติเอ่อสัมมาทิฏฐิเนาะเห็นเห็นถูกต้อง นะไปเปิดดูนะฮะแล้วเอามาจับได้เลย ว่าเราบรรลุธรรมถึงขั้นไหนนะฮะ <laughs> ท่านไปดูให้ได้ก่อนนะถ้าท่านไปดูได้แล้วเนี่ยท่านจะมีคำตอบหมดเลยนะฮะ อ่าอธิบายนี่ต้องเป็นชั่วโมงนะถึงจะอธิบาย นะเข้าใจยากเหมือนกันนะครับเข้าใจยาก แต่ว่าก็ ธรรมะที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าธรรมะของฉัน เข้าใจยากนะต้องใช้ปัญญา นะไม่ใช้เอ่ออะไรนะฮะ คือปฏิบัติกันมาเลยไม่ใช่ฮะนะต้องเข้าไปศึกษา ทำความเข้าใจนะกับหลักคำสอน นะพอเราเข้าใจปุ๊บนะฮะ ที่เราท่องกันเนี่ย สัมอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมินะ เรา เราท่องได้ นะแต่เราก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี นะเราก็เลย จะบอกว่ามืดบอดทางความคิดหรืออะไรมันก็ อืมมันก็ น่าจะได้ไหม <laughs> มันแรงเนาะแรง นะคำพูดนี้แรงเกิน นะเดี๋ยวก็จะโดนด่า <laughs> ถ้าลองเข้าไปดูนะฮะ อ่า ท่อนแรกเนี่ยเอาให้จบ ท่านศึกษาในตลอดชีวิตได้ก็ว่าได้นะฮะ การเป็นพระอรหันต์ต้องทำอะไรบ้างสิบอย่าง นะพุทธเจ้าทำอย่างไร นะท่าน ท่านได้เอาหลักเกณฑ์นะฮะหลักเกณฑ์นี้มา มา เอ่อเป็นมาตรฐานเนาะถ้าใครทำได้ก็ ก็ว่าไปตามนั้น นะ แค่ให้เรารู้แล้วเอามาปฏิบัติแค่นี้ก็พอนะฮะเน้นปฏิบัติ รู้แต่ไม่ปฏิบัติรู้แต่แปลไม่ออก นะ เราก็จะคิดว่าเออถ้าฉันพูดอย่างนี้สัมมาอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอเวเทมิ เอ่ออรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ เราก็จะท่องได้ แต่เราก็ไม่เข้าใจความหมายอยู่ดี นะ แค่บทบูชาพระรัตนตรัย นะไม่ว่าจะเป็นศาสนพิธีอะไรก็แล้วแต่นะฮะ นะจะกล่าวบทคำนะสรรเสริญนะพระรัตบูชานะฮะ พระรัตนตรัย อ่ะ ผมอยากให้ตื่นรู้กันได้สักทีนะครับผม เป็นผู้ตื่นรู้ อ่า จะได้ไม่มีการฆ่ายกครัว <laughs> เออ เออสี่บวกหนึ่งนะครับผม นะที่ ที่ไหนฮะ ที่ศรีสะเกษนะครับ เป็นระดับผู้อำนวยการนะครับผมไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดา นะ เออไม่ได้จับฉลากนะฮะเหมือนอาจารย์ผอพูดผอไม่ได้จับฉลากเด้อถึงได้นะฮะ <laughs> อ้าวขอให้ เข้าใจในธรรมกันมากขึ้นมากขึ้นจะถึงหน้างานเลยครับนะฮะโชคดีนะครับผม